เอาเหมือนเดิมนะครับ เกียร์สามยังคงเป็น skill เหมือนเดิม อยากได้ที่หาผลปีศาจว่ะ เอ้า Robux พอแล้ว โอ้โหในที่สุดไม่ก็พอ ผมขอแนะนำ เอฟ ดี ซี Shop บริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass อีกทั้งยังมีเกมต่างๆให้คุณจะซื้ออีกมากมาย All Star King Legacy กด Game Pass กดผลแบบ BLOX FRUIT แบบต่างๆอีกมากมาย ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับและในเกม Roblox ที่มีชื่อว่า Saga Piece นะครับ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้ทำการสอนฟาร์มในเกมนี้ไปนะครับ ก็เกมจะทำการอัปเดต หนึ่งจุดห้า นะครับ ว่าเกมเนี่ยค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็ใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับเกม Saga Piece นะครับ ลิงก์เกมนี้จะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เกมนี้น่าจะไม่มีทางอ่า reset stack อะไรทั้งสิ้นนะครับ มาเล่นกันได้เนาะ ผมก็เล่นมาสักพักแล้วครับประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะก็ก็ก็ดีนะ ตอนนี้นะครับมีอัปเดตนะครับเป็นบอสหนวดดำมา ผมยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ น่าจะต้องแบบว่าเก็บกล่องนะครับ เอากุญแจนะครับ เพื่อไปไขแล้วก็สู้กับหนวดดำนะครับ อันนี้ผมยังไม่แน่ใจเนาะ เดี๋ยวยังไงผมมีข้อมูลเป๊ะๆแล้วเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีแล้วกันนะครับโอเคครับก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะทำการแจกโค้ดก่อนเลยนะครับ ตอนนี้นะครับมีโค้ดใหม่นะทั้งหมดสามโค้ดนะครับ นี่นะครับ sub to daisy นะครับ อ่า นี่นะครับ sub to daisy ได้หาผลปีศาจสามสิบนาทีนะครับ แล้วก็ new stat reset นะครับ นี่นะครับ ได้โค้ด restat นะครับ แล้วก็ วัน เค Life นะครับ ได้เงิน ห้าหมื่น นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับสำหรับโค้ดใหม่เนาะครับก็มีผลยางเพิ่มเข้ามานะครับ นี่ ผลกรรมนะครับ มีเกียร์สอง เกียร์สามนะครับ แต่ว่าเกียร์สามเนี่ยจะเป็น skill นะครับ ส่วนเกียร์สองเนี่ยจะเป็น unlimited นะครับ ก็คือแบบว่าอยู่ได้ถาวรเลยนะครับ limited time mode นะครับ โอเคครับ ก็ stack มากสุดใช้ที่ สามร้อยห้าสิบ เนาะ โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านโชโก้สโตร์นะครับโชโก้บักนะครับ นี่นะครับดูบริการของเขากันนะครับมีคือมีบริการเยอะมากนะครับ แล้วก็มีบริการมีระบบ ไอ ดี Pass นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการซื้อนะสำหรับร้านโชโก้สโตร์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้คลิปนะครับ อ่า พอเข้ามานะครับ ก็จะกลายเป็นหน้านี้นะครับ ก็ให้เราให้เราลงทะเบียนอะไรที่เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาที่หน้าเว็บแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับทางขวานะจะมีประวัติการซื้อของต่างๆด้วยนะครับ ดู นี่นะครับ ก็ตรงนี้ถ้าเกิดใครยังไม่มีอะไรนะครับ ก็ยังไม่ต้องกดไปนะครับ หรือว่ามาเติมครั้งแรกก็ยังไม่ต้องไปกดนะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ เติมเงินนะครับ กดเติมเงินนะครับ จะมีการเติมด้วยสองทางนะครับ จะมีซองของขวัญและ True Money นะครับ อ่ะ True Money นะครับ ก็ใส่เลขนะครับ เสียหัก เสียค่าธรรมเนียมนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่คุ้มเลยนะครับ อย่ามาเติมอันนี้ ไม่คุ้มจริงๆนะ ก็ให้เรามาทางซ้ายนะครับซองของขวัญนะครับ To Wallet นี่นะครับเราเอาลิงก์ซองของขวัญนะครับมาใส่นะครับลิงก์ซองของขวัญนี้ทุกคนน่าจะทำเป็นนะเพราะว่ามันทำไม่ยากนะผมเคยโอเคครับพอเรามีเงินแล้วนะให้มาที่ตรงกดว่าซื้อสินค้านะครับมีบริการซื้อ Robux นะครับแบบ วี ไอ พี Server นะครับอันนี้คือ วี ไอ พี Server แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นบริการซื้อแบบ ไอ ดี Pass นะครับนี่ราคา สามพัน บาทนะครับได้ Robux สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ rate เจ็ดจุดห้า เลยนะอันนี้คือคุ้มมากนะครับ คุ้มมากนะครับก็ให้เราปิด step นะครับเป็นอ่า step สองนะครับปิดที่เรียบร้อยนะครับเอา PIN ออกอะไรที่เรียบร้อยเนาะเพื่ออ่าการเติมที่รวดเร็วของเขานะครับดูรายการต่อไปนะบริการกดผลนะครับเกม Blox Fruits นะครับ คือบริการถูกมากนะครับดูดิผลระเบิดแปดบาท ผลมังกรสามร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับคุ้มกว่าไปเติมเองเยอะเลยนะครับสำหรับการซื้อผลปีศาจนะครับกด pass Blox Fruits นะครับอืมนี่เลยนะครับ ก็จะมีตามนี้ให้คุณได้เลือกซื้อนะครับไม่ต้องไปเติม Robux เข้าเองนะมันแพงนะ นี่ครับบริการกดเพชร All Star Tower Defense นะครับอืมนี่เลยนะครับ สามพันสามร้อย เพชรนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยสิบห้าบาทนะครับไม่แพงนะไม่แพงมาเติมกันได้นะ ก็อาจจะมีบริการอื่นๆตามมานะครับ ตอนนี้ก็มีประมาณนี้นะครับมีช่องทาง Facebook แค่ติดต่อได้นะที่ผมได้แจ้งไปข้างต้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเกมกันต่อดีกว่าปะ โอเคครับผมก็ ผมได้ทำการใส่ไปแล้วนะครับ นี่ตามนี้นะครับเมื่อกี้พอดีมีโทรศัพท์เข้านะครับขออภัย โอเคครับมาเดี๋ยวผมจะมารีวิว skill ให้ทุกคนดูนะครับ skill Z โกมุ Pistol นี่นะ skill Z นี่ปล่อยออกไปอย่างนี้นะครับ skill Z cooldown อยู่ที่ประมาณกี่วิไม่แน่ใจนะครับ ประมาณห้าวิหรือเปล่า โบ๊ะ อ๋อไม่โดน หนึ่ง สอง สามสี่ห้า หก เจ็ดวิเลยเหรอโหนานอยู่เนี่ย เอาเป็นว่าเรื่องเวลานับไปนับกันเอาเองเนาะ โกมุบอลลูน นี่คือโกมุบอลลูนนะครับประมาณนี้นะครับโกมุบอลลูน โกมุบาซูก้า นี่ เดี๋ยวผมรี skill ดูอีกรอบนะครับ skill Z นะ skill X รู้สึกก็เป็นทำให้ฝ่ายตรงข้ามเด้งออกนะสำหรับ skill X เนี่ย โอเค skill C โกมุบาซูก้า นี่ประมาณนี้นะครับโกมุ Gatling skill B ก็เวลากดใช้นะเราสามารถเดินได้นะครับแต่ว่าจะเดินได้เป็นระยะสั้นๆนะครับก็คือเดินได้ไม่ไกลนะครับเดินได้แบบว่านิดเดียวนะครับมันก็เป็น skill รัวเนาะ โอเค skill Z สกิล X สกิล X ต้องใช้ใกล้ๆนะครับถึงจะเห็นผล สกิล C นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราวิ่งอยู่กับสกิล V จะเป็นยังไงลองดู อ่าเราก็จะวิ่งเหมือนกันนะครับอ่าโอเคถือว่าเจ๋งถือว่าเจ๋งนะครับ เกียร์สองเดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามไปที่เกียร์สามก่อนนะครับเกียร์สามจะเป็นสกิลกดนะครับ นี่ครับมันจะง้างมาอย่างนี้นะครับมันจะง้างมาอย่างนี้ นี่ แล้วก็กดปล่อยนะครับ นี่มันจะทุบนะครับ อ้าวรู้สึกว่ามันจะทุบอ่าตามที่เราหันหน้าไปเนาะ ก็มี cooldown ค่อนข้างนานนะครับนี่นานมากเห็นปะ ยังไม่นับหลอดเลยครับ ดูดิ สำหรับเกียร์สามดูดิ cooldown นานนะสำหรับ skill นี้นะโอเคครับเดี๋ยวเราไปเกียร์สองกันมา อ่านี่นะตอนนี้ผมอยู่ในโหมดเกียร์สองนะครับ ตัวก็จะเป็นควันประมาณนี้นะครับ มีเสียงซ่าๆหน่อยนะ skill Z นี่เป็นไฟนะครับนี่ก็จะแรงขึ้นนะครับ โกมุบอลลูนนี่มีไฟรอบตัวเพิ่มขึ้นมานะครับ ถือว่าเป็น skill ที่ ดีนะผมว่า skill เนี่ยไอ้มันทำให้ไฟตรงข้ามแบบ knockback อะ skill C โกมุบาซูก้า โอ้ยแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย ทุก skill มีไฟขึ้นมาแรงจะขึ้นอย่างเห็นได้ชัด skill V โอ้โหเป็นหมัดไฟ โอ้โหดูแรงมากครับโอเคครับเดี๋ยวเราลองกดเกียร์สามดูดีกว่าว่าจะเป็น skill ยังไง เอาเหมือนเดิมนะครับเกียร์สามยังคงเป็น skill เหมือนเดิมเดี๋ยวผมเล็งตรงนี้ อ่านี่นะครับ เขาบอกว่า ผมผมอ่ารู้สึกว่ามันจะมีบอกถ้าเกิดเรากดฮาคิเนี่ยผลมันจะเปลี่ยนไปเนาะ อ่าเดี๋ยวผมลองเปิดฮาคิ ฮาคิเกาะ นะครับแล้วก็เดี๋ยวลอง กดเป็นเกียร์สองดูนะครับเขาบอกว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนสักอย่างกันแหละผมลืมละอ๋อโอเคครับผมกลับมาแล้วผมไปอ่านมาแล้วนะครับมันไม่ใช่เกียร์สองเนาะ มันไม่ใช่เกียร์สองนะครับมันคือเกียร์สามนะครับถ้าเราเปิดฮาคิเกาะแล้วใช้เกียร์สามเนี่ย skill มันจะเปลี่ยนไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองดูดีกว่าเดี๋ยวเราไปตีบอสตรงนั้นเดี๋ยว โอเคครับตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ skill H เฮ้ย เชด โคตรเท่ เท่จริงอันนี้เท่จริง นี่นะครับกล่องนะครับมีโอกาส drop กุญแจนะครับ ต้องเดินไปชนนะมันถึงจะมันถึงจะแบบว่าให้เงินเรานะกดไม่ได้ ต้องเดินไปชนนะครับเฮ้ย skill เท่เลยเว้ย skill Gear สามอ่ะโคตรเท่อ่ะ จะเท่ไปไหนอ่ะ เปิดฮาคิแล้ว skill เปลี่ยนอืมถือว่าเจ๋งดีนะผมไม่เคยเจอเกมไหนแบบว่ากด กดฮาคิแล้ว skill เปลี่ยนนะเกมนี้ถือว่าตอบโจทย์นะตอบโจทย์ ตอบโจทย์ที่แบบว่าใครที่แบบว่าอยากเล่นเกมอะไรใหม่ๆนะครับเกมนี้ฟาร์มยากไหม อืมพอตัวนะเกมนี้มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะแต่มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ อืม โอเคเดี๋ยวผมลอง skill ให้ใหม่อีกรอบ ปุ๊บ อุ้ย เชด อย่างเท่ อย่างเท่ Gear สามอย่างเท่ Gear สองก็เท่ไม่แพ้กันนะเกมนี้ เกมนี้จะเน้นเป็นธีมกลางคืนมากกว่านะเข้าเกมมามันจะเช้าแป๊บหนึ่งนะแล้วก็จะกลายเป็นธีมกลางคืนนะครับใครชอบเล่นเกมในกลางคืนนี่เกมนี้น่าจะตอบโจทย์จริงๆแหละนะครับ อันนั้นอะไรอ่ะอันนั้นผลปีศาจโอเคครับถ้ายอดเกมนี้ดีนะผมอาจจะมาทำการไลฟ์แจกผลปีศาจนะครับนี่ นะครับอาจจะมาไลฟ์แจกผลเนาะโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้คงประมาณนี้นะครับใครที่อยากมาทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลย นะครับก็ผมกำลังหาเกมเล่นอยู่นะครับอย่าลืมฝากที่จะกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ผมด้วยแล้วกันนะครับก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมเย้ ดู บึ้ม